Hello my friend นี่ครับ สวัสดีครับ อยู่ผมซีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเว็บ ROBLOX นะครับ วันนี้ก็มีคล้ายๆปรากฏการณ์ <laughs> เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ ก็คือ Dungeon Quest Update ครับ ไม่ใช่นะฮะ เรายังไม่พูดถึง map นั้น เรามาพูดถึง map ข้างๆฮะ อยู่ๆมันก็ดังขึ้นมาแล้วมีคนเล่นถึง 36,000 โอ้พระเจ้า ใช่แล้วมันพระเจ้าจริงๆ เพราะว่ามันคือ simulator พระเจ้าจำลอง มึงแปลไทยกูได้ยังไงเนี่ย โอ้โห แปลไทยได้ทุเรศมากเลย จริงๆแล้วแบบนี้มีชื่อว่า God Simulator นะครับ หรือว่าการจำลองเป็นพระเจ้านั่นเอง <laughs> ไอ้จุ๊บหายได้ด้วยเหรอวะ เออจำลองเป็นพระเจ้าเว้ยนะฮะ น่าจะเป็นพระเจ้าทางฝั่งของฝั่งเป็นเทพของอียิปต์เทพของคริสต์อะไรแบบนี้นะครับ สุดติงกระดิ่งแมวเฟี้ยวฟ้าวกินของแก้วจริงๆนะฮะ เรามาดูที่หน้า store ก่อนเลยนะครับ ก็จะมีอันแรกเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงนะฮะคอยติดตามเราติดตามเราได้ถึง 5 ตัวนะครับ ต่อไปก็ไม่มีแล้ว อันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ที่น่าสนใจคือไอ้พวกคูณ2นะฮะ จัดก่อนเลยนะครับ พวกคูณ2เนี่ย แต่ว่ามันก็จำเป็นนะจำเป็นใช่ไหม จำเป็นกูซื้อก่อนเลยนะครับ อะไรจำเป็นเนี่ยกูซื้อไว้ก่อนนะฮะ โอเค game pass ผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจก็ค่อยว่ากัน ไป ลุย โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม สวัสดีเหล่าเทพเจ้าทุกท่านนะฮะ เทพทูแล้วก็คนรวยบ้านรวยทุกคนเลยนะฮะ <laughs> ก็อยู่ผมซินะครับจากช่อง MAOKUMA Channel นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า God Simulator จำลองการเป็นพระเจ้านะครับผม โอเค ลุยกันเลยดีกว่านะฮะ เข้ามาหน้าแรกนะครับ มันจะให้เราเลือกว่าเราจะเล่นเป็นตัวอหย่างนะฮะ จะเล่นแบบเจ้าคนไหนนั่นเองนะครับ คนแรกเลยนะครับ ชื่อว่าเอริสนะครับ น่าจะเป็นพระเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ปะถ้าจะไม่ผิดนะ เท่าที่เคยเล่น God of War มานะครับ ไอตัวนี้น่าจะเป็นพระเจ้าของดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับนะ เป็นพ่อของดวงอาทิตย์ <laughs> ใช่หรือวะนะครับ ส่วนต่อไปเป็นอาร์เทมิสนะครับ น่าจะเป็นไม่รู้ฮะ <laughs> อันนี้ตัวนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ต่อไปเป็นเฮดิสนะครับ เฮดิสน่าจะเป็นพระเจ้าแห่งนรกนั่นเองนะครับ เป็นคนคุมประตูนรกนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีหมา3หัวนะฮะที่จะคอยติดตามมันไปนะครับ ส่วนต่อไปเป็นซุดนะครับ น่าจะเป็นพระเจ้าที่สูงที่สุดแล้วนะครับ นะ อยู่บนบัลลังก์อยู่บน sky ตอนนี้มันจะพาควายต้องต่อยด้วยอ่ะ มันเท่ดีนะตัวนี้ผมชอบมากๆเลย แล้วมันเล่นไฮเดสดีวะไม่เอาเล่นตัวนี้แหละ โอเคมาถึงนะครับ นี่เป็นบัลลังก์นะฮะ อันนี้บัลลังก์ชื่ออะไรนะครับ การเก็บเลเวลก็คือไปฆ่าไอ้พวกนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน แล้วก็จะมี shop ด้วยนะครับ มีลุงตาเดียวนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเทพสักตัวหนึ่งที่ผมไม่รู้จัก ต่อไปเป็นที่ sell นะครับ ก็มานะครับ อุ้ยตัวละครเราเท่แม่งพาดาบอันใหญ่ด้วย หุ้ยกระโดดสูงได้ด้วยนะฮะ เรามาดู skill แรกกันก่อนดีกว่า อ๋อ เป็นการตบดินฮะ ตบดิน โอเค มี ability อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ นี่มันบอกด้วยว่า skill ต่างๆ จะปลดล็อกตอนเลเวลเท่าไหร่นะฮะ แล้ว เดี๋ยวผมจะรับ quest ก่อนแล้วกันนะครับรับ quest ก่อนรับ quest เดท50 damage เลยผมก็รู้อยากรู้เหมือนกันทำไมพระเจ้าจะมาฆ่างัวฆ่าไก่อะไรพวกนี้วะฮะกูงงแดกเลยเนี่ยอะไรของพวกมึงเนี่ยอ่ะปุ๊บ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 โอ้ยวัวเรามี damage ด้วยเจ้าวัวบ้านี่ไงจะทำไมข้าดูแย่ข้าเป็นพระเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นะเว้ย Feel the sun นะมันรู้จักเปล่าฮะไอ้พวกไก่นั่งโง่ <laughs> พวกไก่นั่งโง่เอ้ยผมเลเวล2แล้วฮะกูตบวัวแตกโอเคไป sell ก่อนโอเคเราได้ตังค์มา20เหรียญนะฮะ ฆ่าไปเรื่อยๆมั้งนะฮะหรือว่าฆ่าตัวไหนสักตัวหนึ่งอ่ะผมไม่รู้อะนะฮะส่วนไอ้หน้า setting หรือว่าหน้าเมนูเนี่ยมันสามารถปิดมันไม่ปิดไม่ได้ด้วยนะฮะเฮ้ยแล้วจีควายวะ เจ้าควายหน้าโง่เจ้าทำให้ข้าดูแย่เจ้าควายหน้าโง่ตายซะมึงอ่ะ <laughs> อุ้ยวัวทำไมมึงอึดจังวะเฮ้ย รถแท็กเตอร์เราทำลายรถแท็กเตอร์ <laughs> อุ้ยรถแท็กเตอร์ตกลง quest มันให้กูทำอะไรวะเนี่ย โอ้ผมชอบดาบด้านหลังมากเลยอะดาบมันเท่มากๆเลยนะครับอัปเกรดกระเป๋าก่อนนะฮะ จริงๆแล้วเกมนี้ไม่ต้องเทพมากก็ได้นะไม่ต้องเทพทูมากก็ได้ก็อยู่ได้นะครับ คนทำไมคนตัวเล็กจังอ๋อนะเรามันเป็นพระเจ้านะเราต้องตัวใหญ่อยู่แล้ว ขายของขายของขายของโอเคงั้นเรามาลองหาอะไรเล่นกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลืมเดินมาตรงนี้เลยเนี่ย คราวนี้มันต้องมีที่ให้เราเปิดอะไรแผงๆแน่นอนเลยนะ200 coin 1,500โอ้โหมันจะบอก rate ด้วยนะแล้วก็มันจะบอกด้วยว่าเป็นตัวอะไรนะครับไม่เหมือนบาง map นะที่แบบไม่บอกหาเหวเลยเลยเป็น map ที่ดีมากๆนะรู้แล้วว่าทำไมคนเล่นเยอะอันนี้โอ้โห เท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน200,000 coin ล่ะหรือว่าหลังๆน่าจะหาตังค์ง่ายแน่นอนเชื่อผมโอเคนะครับเรามาหาสัตว์เทพกันดีกว่านี่ฮะเหล่าสัตว์เทพทั้งหลายนะครับ นี่ตัวนี้โหดนะตัวนี้คิดว่าน่าจะเท่น่าดูเลย ไม่เงยไม่ไหวแล้วน้องๆพี่ไม่ไหวแล้วน้องๆ ไม่ไหวแล้ว โอเคมึงเป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมโอเคเจอแล้วนะฮะโอ้ มาใส่มาเลยนะครับเจ้าพวกเจ้ามายืนคู่กันซะนี่เป็นวัวสองสีเอ้ยกูอยากจะหันโชว์เอาหันไม่ได้นี่ฮะวัวจากนรกเลขคนนึงคือวัวจากทุ่งนา <laughs> กูเรียกเป็นอะไรกระทิงป่ะมันไม่ใช่วัวมันคือกระทิงหน้าวัวคือไอ้พวกนี้นะไอ้พวกกำลังโดนถล่มบ้าบอคอแตกอยู่เนี่ยนี่ไอ้พวกนี้เลยนะครับอุ้ยได้ตังค์เยอะว่ะนะเทพอย่างเราเนี่ยมันต้องเก็บของเยอะๆฮะดูครับ ดูไว้พวกมึงดูนี่ฮะนี่เนี่ยไอ้เนี่ยนะครับผมว่าเราต้องซื้อนะ เนี่ยซื้อแม่ง <laughs> อะไรไม่รู้กูซื้อไปก่อนละอ๋อเราต้องใส่ก่อนนะฮะโอเคโอ้มันก็คือการเก็บแบบไม่อั้นนั่นเอง อย่างนี้กูก็รวยเละดิครับบ้านะ นะว่าฮ่าว่าฮ่าพระเจ้าอย่างกูก็จะถล่มแบบไปถอยพวกมึงนะฮะมันมีโซน PVP ด้วยเดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยไป PVP กันนะ มาปลดล็อกก่อน นะฮะ Register มาแล้วข้าเข้ามาแล้วพังอะไรได้บ้างมาดูเด้ มาดูเด้ มาดูเด้โอเคอุ้ยการเก็บเงินแบบ ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยนี่มันดีจริงๆฮะแม่งพังได้ทุกอย่างจริง พังแม่งทุกอย่างจริงเฮียโอ้เป็นการเอาดาบออกมาฟันนี่เองนะฮะระยะใกล้อีกแล้วโอเคเราเข้าไปในบ้านดีกว่านี่ฮะตรงนี้แม่งน่าถล่มทลายมากเลยนะฮะ ผมนี่อยากพังเลยครับผมอยากพังมากๆเลย สนุกจริงๆเลยการได้พังเมืองเนี่ยกูละชอบจริงๆเลยเกมนี้ อย่างชอบเลย พังลงน้ำมันก่อนนะฮะกูตบลงน้ำมันแตก แต่พระเจ้ามาฟันลงน้ำมันนะพวกมึงขายน้ำมันแพงเกินไปพวกมึงควรลดราคาน้ำมันบ้างนะไม่ใช่เอะอะมึงจะขายแพงทั้งนั้นเลยเข้าใจไหมที่หลังอย่าขายแพงมึงด้วยตัวหนึ่งนะมึงคือใครเนี่ยเจ้าของปั๊มน้ำมันแน่เลยมึงอะนะฮะสถานที่ดับเพลิงนะ ตบแม่งก่อนเลยฟันแม่งเลยสถานที่ดับเพลิงตบแม่ง <laughs> สะใจดีเลยสะใจดีจริงๆเราไปไล่ถล่มที่ที่แบบสถานที่สำคัญนะนี่จะเป็นห้างสรรพสินค้าซึ่งเราจะฟันให้แหลกนะครับโอ้โหแม่งมีเกาะด้วยว่ะเย็ดเข้ห้างพวกนี้แม่งใส่เกาะด้วยสุดติงแม่งห้างพวกนี้แม่งรู้นะว่าพระเจ้าจะมาพังเอ้าแตกแล้ว ตอนนี้มีเงิน 4,000 แล้วครับน้องๆเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนะว่าที่ต่อไปใช้เท่าไหร่ตรงนี้ทางตันนะครับนะ Downtown City น่าจะ โอ้ my god หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะฮะไปก่อนเลยพระเจ้าไม่มีตังค์ช่วงนี้ <laughs> พระเจ้าไม่มีตังค์พระเจ้าจนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าที่ไหนมันปลดล็อกแบบถูกๆบ้างนะ ตรงนี้หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน500,000นะฮะตรงนี้ใช้ 40,000นะครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นโอเคเราจะฟาร์มเพื่อจะไปที่ต่อไปนะฮะเอ้ยนี่มัน ทำเนียบขาวปะเนี่ยชัดเลยฮะทำเนียบขาวเพราะมีธงขาวอยู่ด้านบน ใช่เลยกูจะมาฟันนายกอยู่ไหนกูต้องการเคลียร์กับลุงลุงอยู่ไหมลุงอ่ะลุงแถวบ้านที่ชื่อว่า กูอ่ะลุงกู ลุงกูอยู่ไหมครับลุงกูผมต้องการเคลียร์ผมคือพระเจ้า <laughs> กูต้องการเคลียร์นี่คลิปนี้ไม่รู้ลงตอนไหนนะครับนะถ้าลงตอนเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะหรือถ้าลงก่อนเลือกตั้งก็ขอให้น้องๆที่อายุครบ18ปีไปเลือกตั้งกันด้วยนะครับ <laughs> ซึ่งพี่นั้นก็อายุครบแล้วนะฮะ ขอดูกล่องหน่อยดิโอเคเราเปิดกล่อง 15,000 ดีกว่า1,500 ดีกว่าเฮ้ยจะแฮปเฮ้ยจะแฮปปริง uncommon นะฮะกากปริง common นะฮะมึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โหเราเริ่มได้ตังค์เยอะขึ้นแล้วนะหรือว่า17อยู่เลย งั้นเดี๋ยวผมขอฟาร์มเพื่อไปปลดที่ต่อไปเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทุกคนคิดยังไงกับการลงทุนในครั้งนี้ดีฮะ นะกับตัว 25,000 นะครับ คิดว่าผมว่าน่าจะดีนะครับการลงทุนครั้งนี้นะคิดว่าน่าจะได้แหล่นะ อันนี้ส่วนตัวจริงๆนะครับคิดว่าน่าจะได้แหล่ นะฮะ <laughs> แหล่ ไอโลมานั่งโง่โอเคทุกคนตอนนี้ผมเก็บได้ถึง 40,000 แล้วนะฮะ ไปดูที่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง นะฮะตอนนี้ผมถล่มไปราบคาบหมดแล้วฮะพังหมดแล้วนะครับบ้านเมืองเนี่ยนะฮะ ไปดูที่ต่อไปกันแล้วเดี๋ยวไปจบกันที่โหมด PVP นะโอ้ยดาบด้านหลังแม่งอย่างเท่ skill 4แม่งโคตรเท่นะฮะก็คือการฟันรัวๆครับผมอันนี้ โอ้โหแม่งจะเท่ไปไหนวะเนี่ย40,000เลย นะครับมาโอ้โหมีรูปปั้นด้วยนะครับมีคนอยู่1คนนะที่นี่เฮ้ยทำไมเขาเลเวล14แล้วเขามาได้เลยวะ นะ เขาเก็บตังค์เร็วขนาดนั้นเลยวะมาดูกันว่าได้ครั้งละเท่าไหร่นะสำหรับที่นี่อุ้ยอันนี้แม่งพังยากอยู่นะเนี่ยน่าจะเป็นแลนด์มาร์คของเมืองนี้เลยนะข้าจะแย่งของเจ้าซะเฮ้เฮ้ เฮ้เรียบร้อยได้ค่ะ โอเคอุ้ยได้ 4,000 เลยล่ะไปเราเข้าไปเชิญชมโหมด PVP กันบ้างเผื่อมีคนนะฮะซึ่ง ไม่มีใครเลย ทั้งเซิร์ฟนี้จริงๆแล้วผมเลเวลสูงที่สุดแล้วนะฮะในเซิร์ฟนะครับซึ่งคนก็เริ่มน้อยแล้วนะฮะน่าจะไปเล่นเซิร์ฟอื่นกันนะครับนะฮะโอ้โหอด PVP เลยเว้ยจริงๆได้หวดกับคนอื่นบ้างนะผมฟัน2ทีพวกนี้ก็ตายแล้วมั้งดูเลเวลแต่ละคนดิโอเคสรุปให้เลยแล้วกันนะสำหรับเกม God Simulator ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะครับนะเปิดโลกของผมมากในการฆ่าวัวฆ่าเมืองพังเมืองเพื่อเก็บตังค์มาเปิดสัตว์เลี้ยงนะครับโอ้โหต่างๆนานาและยังมีอีก2เมืองที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ See you later นะครับอย่าลืมนะกด Subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยจุบุจุบุกุ๊กกุ๊ก